สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะฮะ หลังจากที่คลิปก่อนหน้านี้เราก็ได้ดูบรรยากาศการทุบคั่งนะฮะ เป็นการเขาเรียกว่าเคาะ ขูดเอา ตัวคั่งออกจากกิ่งลิ้นจี่ของชาวบ้านบ้านป่าเมี่ยงนะฮะ ซึ่งตอนนี้ขั้นตอนนี้ยังทำไม่เสร็จนะฮะผมก็เลยคิดว่า มีเวลาที่จะพาท่านผู้ชมเดินเที่ยวชมดูวิวในป่าเมี่ยงอีกสักนิดนึงนะฮะ เปิดหัวคลิปเมื่อสักครู่นี้ผมได้ซูมไปบริเวณที่ เรียกว่าหนองเลงทรายนะฮะ ซึ่งถ้าเรามองจากจุดนี้นี่ เราจะเห็นว่าหนองเลงทราย ที่เป็นเกาะกองดินนะฮะ จะอยู่บริเวณที่ผมซูมไปอยู่นี่ฮะ ส่วนผืนน้ำที่เป็นกว้างๆตรงนี้ก็จะเป็น จุดที่อยู่ในเขตของเทศบาลตำบลแม่ใจกับบ้านเหล่าครับ เป็นประปานั่นเองนะพื้นที่น้ำที่ใช้ทำประปา ส่วนสำนักงานเขตห้ามล่าก็จะอยู่บริเวณถัดมาแล้วก็เป็น เกาะกองดินนะฮะที่เราทำสนามฟุตบอลหนองเลงทรายก็จะอยู่กองดินตรงนี้แหละฮะ แล้วก็บริเวณนี้ก็จะเป็น ป่าไคล้นะฮะใจกลางป่าไคล้ แต่ตรงนี้นี่จะมีภูเขาบังไว้นะเราจึงไม่เห็น พื้นที่ที่เป็นเกาะกลางน้ำรูปหัวใจนะฮะ ถ้าไปอยู่ในจุด บนหน้าผาบนบ้านผาแดงก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนนะฮะ ซึ่ง นี่ฮะผาแดงก็อยู่ตรงนี้นี่เองนะฮะ ถ้าอยู่บนยอดผาแดงจะมองเห็นวิวได้สวยงามมากครับ แต่โอกาสที่จะขึ้นไปข้างบนนี่ น้อยคนมากที่จะได้ขึ้นไปนะเพราะทางก็ค่อนข้างจะลำบากนิดนึง ผมเคยขึ้นไปแค่ครั้งเดียวนานมาแล้วนะฮะ เดี๋ยวต้องหา โอกาสขึ้นไปอีก แต่ถ้าวิว ไม่แพ้กันก็อยู่ในหมู่บ้านผาแดงนะฮะ นี่ฮะเส้นทางที่กำลังไปหมู่บ้านคือเส้นทางนี้ นะ ก็จะมีจุดชมวิวที่สามารถ ดูวิวได้หรือเรียกว่าเป็น ลานตากกาแฟของชาวบ้านบ้านผาแดงนั่นเองครับ ก็อยู่บริเวณแถวๆนี้แหละฮะ ตรงจุดนั้นนี่เราจะเห็น หนองเล็งทรายได้ เต็มพื้นที่ครับ อันนี้ครับบรรยากาศ วิวสวยงามมากครับจุดนี้มองเห็นวิวได้ชัดมาก แล้วก็ ถ้ามามุมนี้เราก็จะเห็นโฮมสเตย์หรือร้านอาหารที่เราได้ไป เยี่ยมชมกันคลิปก่อนหน้านี้ครับ นี่ฮะที่เราได้มะเขือขมมา ทดลองทำอาหารทานด้วยนะ ส่วน พื้นที่จุดที่เป็นศูนย์เรียนรู้ ถ้ามองจากมุมนี้ก็ตรงนี้เลยครับ ที่พ่อหลวงสิทธิ์พาผมไปดูเมื่อสักครู่นี้ก็นี่ฮะ อยู่บริเวณของหมู่บ้านบ้านป่าเมี่ยงอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยาครับวิวทิวทัศน์สวยงามมากครับท่านผู้ชมดู นี่ฮะทิวสน ทิวต้นไม้ ไม่แน่ใจว่าเป็นต้นสนหรือเปล่านะฮะแต่ ป่าบริเวณนี้นี่อุดมสมบูรณ์มากครับ แล้วก็ตรงด้านล่างนี่ก็จะเป็นพื้นที่ทำกินนะเป็นไร่ ปลูกไร่ข้าวโพด หรือว่าพืชผัก ต่างๆที่ชาวบ้านทำอยู่สวนยางก็มีครับ อันนี้ก็เป็นบริเวณที่ผมพาท่านผู้ชมมาดูนะ ก็คิดว่าคงจะเป็น คลิป เขาเรียกว่าทริป การท่องเที่ยว คลิปนี้ก็น่าจะเป็นสุดท้ายของวันนี้แล้วนะฮะ ส่วนกิจกรรม G-Folk Football G-Folk Football แล้วก็ G-Folk รักหนองเล็งทรายจะมีอะไรมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ติดตามอีกก็อย่าลืมคอยติดตามกันต่อไปครับวันนี้ผมถือว่าโชคดีมากๆที่ได้มาเจอกับพ่อหลวงสิทธิ์แล้วก็เจอพ่อค้าที่จากลำปางเขาเดินทางมาซื้อข้างนะแล้วก็ ขอติดรถ ขึ้นมาข้างบนด้วยถ้าไม่อย่างนั้นโอกาสที่ได้ขึ้นมาข้างบนก็คงจะอีกนานครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนด้วยมีฝนตกถนนลื่น บางจุดก็ค่อนข้างจะอันตรายถ้าเอามอเตอร์ไซค์ขึ้นมาก็คงจะ ต้องระมัดระวังเป็นอย่างมากนะแต่เราติดรถมาแบบนี้ก็ถือว่าปลอดภัยโดยเฉพาะมากับพ่อหลวงสิทธิ์แล้วสบายใจหายห่วงครับผม ฝากติดตามด้วยนะฮะสำหรับ G-Folk Sport ของเราจะมีกิจกรรมอะไรคืบหน้าอีกก็ ขอให้กำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ